สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูนกจะมาสอนเรื่องการคูณด้วยหนึ่งและศูนย์นะคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนคราวที่แล้วนะคะที่เราเรียนเรื่องการคูณ การคูณหมายถึงการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันนะคะะทีนี้เราลองมาดูในรูปภาพเป็นรูปอะไรคะ ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่มีทั้งหมดกี่แพ็คคะ แพ็คละ สองฟองมีทั้งหมดห้าแพ็คนะคะ แสดงจำนวนได้กี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่คะ อ่าจำนวนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลุ่มนะคะ ห้ากลุ่ม กลุ่มละกี่ฟองคะเด็กๆ หนึ่ง สอง ฟองนะคะ มีไข่สองฟอง ห้ากลุ่มนะคะอ่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบนะคะ ต่อมา อ่าหาคำตอบดังนั้นนะคะห้าคูณสองจึงเท่ากับสองบวกกันทั้งหมดห้าครั้ง มีไข่ทั้งหมดสิบฟองค่ะ ต่อมานะคะครูนกมีคุกกี้ให้เรียนดูทั้งหมดจำนวนหกถุงนะคะครูนกจะให้เด็กๆจัดคุกกี้ใส่จาน จานละหนึ่งชิ้นนะคะ เรียนดูซิว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่จานอ่าคุกกี้หกถุง ถุงละหนึ่งชิ้นก็คือหกกลุ่มของหนึ่งนั่นเอง หรือหกคูณหนึ่งของก็เท่ากับว่าเป็นคูณนะคะ ของเท่ากับคูณ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าหกคูณหนึ่งเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ เพราะเรายังไม่ได้หาคำตอบก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ต่อมาจะได้ เท่ากับหกคูณหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งบวกกันทั้งหมดหกครั้ง ดังนั้นหกคูณหนึ่งจึงได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ท่องสูตรคูณแม่หกได้ไหมเอ่ยอ่าถ้าไม่ได้นักเรียนลองเอาหนึ่งมาบวกกันทั้งหมดหกครั้ง จะได้คำตอบคือได้เท่ากับ หกนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ลองอีกหนึ่งข้อนะคะ ครูนกให้ คุกกี้ทั้งหมดหนึ่งถุงนะคะ ในแต่ในหนึ่งถุงนี้มีจำนวนทั้งหมดสามชิ้นอ่ะลองดูสิคะว่า เราจะจัดใส่จานได้เท่าไหร่ คุกกี้หนึ่งถุง ถุงละสามชิ้นนะคะ เท่ากับหนึ่งกลุ่มของสามก็คือหนึ่งคูณสามนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าหนึ่งคูณสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ เพราะว่าเรายังไม่ได้หาคำตอบนะคะอ่ะทีนี้มาดูการหาคำตอบ จะได้เท่ากับหนึ่งคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งคูณสามก็ได้ สามนั่นเอง ทำไมถึงได้สามนะ นักเรียนลองดูสิคะ อ่ะต่อมา ครูมีส้มให้เรียนทั้งหมดห้าจานนะคะ ให้เรียนจัดใส่จาน จานละหนึ่งลูกจะได้เท่าไหร่นะคะอ่าส้มห้าจาน จานละหนึ่งลูก ก็เท่ากับห้ากลุ่มของหนึ่งหรือห้าคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ เรียนจะดูได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีห้าลูกนะคะ จัดใส่จานก็จะได้จานละหนึ่งลูกนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าห้าคูณหนึ่งเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้หาคำตอบ จะได้ห้าคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกกันกี่ครั้งห้าครั้งนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้เท่ากับห้าคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะห้าอ่าต่อมาตัวอย่างอีกหนึ่งอันเป็นปากกาหนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คมีทั้งหมดแปดด้าม จัดใส่จานก็ได้เท่ากับ ได้อันละหยิบปากกามาหนึ่งอันหนึ่งอันถูกไหมคะ ปากกาหนึ่งแพ็คจัดใส่ จานก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งจานนั่นเองหนึ่งกลุ่มของแปดหรือหนึ่งคูณแปดเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์การคูณได้ว่าหนึ่งคูณแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้นะคะ จะได้หนึ่งคูณแปดเท่ากับแปดอ่าทีนี้นักเรียนลองสังเกตที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ หกคูณหนึ่งเท่ากับหกนะคะ เท่ากับอะไรคะ ตัวมันเอง ใช่ไหมหกคูณหนึ่งเท่ากับหก ห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับห้าเท่ากับตัวมันเองเหมือนกันหนึ่งคูณสามเท่ากับสามนะคะหนึ่งคูณสามเท่ากับสาม หนึ่งคูณแปดเท่ากับแปดเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตได้ว่าจำนวนใดๆก็ตาม ที่คูณ กับหนึ่งผลคูณจะเท่ากับจำนวนนั้น เช่นหกคูณหนึ่งก็ได้กับหก หนึ่งคูณสามก็ได้เท่ากับสาม ห้าคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับห้า หนึ่งคูณแปดก็ได้เท่ากับแปดนะคะอ่าจำนวนใดๆก็ตาม ที่คูณด้วยหนึ่งจะได้เท่ากับจำนวนของมันเองนะคะ ต่อมา อ่านักเรียนลองดูสิคะ ทีนี้ไม่ใช่หนึ่งแล้วนะ แต่เป็นเลขจำนวนอะไรนักเรียนลองดูค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ในรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่าเป็นอะไรคะ จาน กี่ใบคะ สาม จานขนมสามจาน มีขนมไหมเอ่ย ไม่มีขนมเลย แสดงว่ามีขนมกี่ชิ้น ศูนย์ชิ้นนั่นเอง ขนมสามจาน จานละศูนย์ชิ้นจำนวน เท่ากับเท่าไหร่คะ สามกลุ่มของศูนย์หรือสามคูณกับศูนย์เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์การคูณได้ว่า สามคูณศูนย์เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะได้สามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์บวกกันสามครั้งอ่าศูนย์มีค่าไหมเอ่ยศูนย์ไม่มีค่านั่นเองศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นสามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะอ่าต่อมา อ่าดูจากประโยคสัญลักษณ์นะคะศูนย์คูณสามเท่ากับสามคูณศูนย์ไหมคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการสลับที่ของการคูณไปแล้ว ไม่ว่า จะสลับที่การผลลัพธ์ก็ได้เท่ากันนะคะอ่า ต่อมาตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ จะเป็นรูปของอะไรเอ่ย เป็นแผงไข่นะคะ เป็นแผงไข่ อ่าแผงไข่ทั้งหมดกี่แพ็คคะหนึ่ง สอง สาม สี่แพ็ค แพ็คละกี่ฟองมีไข่ไหม ไม่มีเลย เท่ากับเป็นศูนย์ฟองอ่าสี่แพ็คก็คือสี่กลุ่มถูกไหมคะสี่กลุ่มของศูนย์หรือสี่คูณศูนย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า สี่คูณศูนย์เท่ากับอะไรคะ ช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะ จะได้สี่คูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์บวกกันทั้งหมดสี่ครั้งศูนย์ไม่มีค่านะคะสี่คูณศูนย์จึงได้เท่ากับศูนย์นั่นเองอ่า ทีนี้เรามาดูการสลับที่ของการคูณนะคะ ศูนย์คูณสี่กับสี่คูณศูนย์นะคะ จะมีค่าเท่ากัน ได้เท่ากับเท่าไหร่คะศูนย์นะคะอ่าจากที่เราดูตัวอย่างมานะคะเรียนลองสังเกตได้ว่าสามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณสามก็เท่ากับศูนย์ สี่คูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณสี่ก็เท่ากับศูนย์ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจำนวนใดคูณกับศูนย์ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นศูนย์เสมอ นะคะอ่า ทีนี้ต่อมาครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายกิจกรรมนี้แบบฝึกหัดท้ายคลิป นักเรียนลองทำสิคะว่า การคูณด้วยหนึ่งกับการคูณด้วยศูนย์แล้วออกมาแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใบงานมีทั้งหมดสองหน้านะคะ ให้เรียนลองฝึกทำแล้วส่งครูนะคะ ครูจะดูให้ว่านักเรียนเข้าใจที่คุณครูสอนไหมอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการคูณด้วยหนึ่งและศูนย์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ